โอท็อป มิดเยียร์ 2015 งานจัดแสดงสินค้าโอท็อปครั้งใหญ่ในรอบปีนี้ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด วิถีไทยจากร้อยสู่ล้าน หรือจากสินค้าพื้นบ้านธรรมดาที่ถูกพัฒนาคุณภาพ ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งนอกจากจะมีมหกรรมสินค้าจากผู้ประกอบการโอท็อปทั่วทุกภาคกว่า 1,400 ร้านค้ามาจัดแสดงแล้ว ในปีนี้ยังมีการนำโอท็อปนวัตกรรม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ผู้ประกอบการคิดค้น ผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่น กับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว ผ้าบาติกเขียนลายจากน้ำยางพาราที่เห็นนี้ นับเป็นอีกหนึ่งสินค้าโอท็อปนวัตกรรมของจังหวัดสงขลา ซึ่งมีการคิดค้นและพัฒนาน้ำยางพารามาใช้ในงานผ้าบาติก แทนการใช้เทียนกั้นสี ซึ่งนอกจากจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้ว การใช้น้ำยางพาราในผ้าบาติก ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตได้มากกว่าการใช้เทียนถึง70%เนื่องจากน้ำยางพาราเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในท้องถิ่นและราคาถูก เช่นเดียวกับบาติกน้ำเต้าหู้ของคุณวิสุทธิ์จันทร์สิริ ซึ่งได้มีการสร้างสรรค์ผลงานผ้าบาติกแบบใหม่ ด้วยการนำน้ำเต้าหู้มาผสมกับดินสอพองเป็นตัวกั้นสี และสร้างลวดลายแทนการใช้พาราฟินหรือเทียนในการสร้างสรรค์งานบนผืนผ้า ซึ่งแม้ว่าลวดลายที่ได้จะไม่ละเอียดเท่าพาราฟิน แต่ด้วยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่ขายไอเดียเพื่อสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
เป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเลยครับ แล้วก็สิ่งที่ได้หนึ่งเราก็ประหยัดพลังงาน เพราะว่าเทียนหรือพาราฟินเนี่ยเราต้องตั้งบนความร้อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องเขียนตอนไหนก็ได้ คนไทยตอนนี้ใส่ใจสุขภาพตัวเอง ใส่ใจธรรมชาติมากขึ้น ก็เลยได้กลุ่มพวกนี้ฮะ
อีกหนึ่งสินค้าโอท็อปนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจจากประชาชนภายในงาน คืองานปั้นฝีมือภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยเลย ซึ่งมีการนำวัสดุเหลือใช้ อย่างถ่านหุงต้ม มาบดละเอียดเป็นผง ผสมกับกาวลาเท็กซ์นำมาปั้นทำเป็นของฝากของตกแต่งบ้าน โดยสินค้าส่วนใหญ่จะเน้นไปงานปั้น ที่สะท้อนความเป็นภาคอีสาน โดยเฉพาะวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดเลย อย่างผีตาโขน ซึ่งนอกจากจะมีความสวยงามแล้วคุณสมบัติของถ่านหุงต้มที่นำมาใช้ ยังสามารถดูดซับกลิ่นได้ดีอีกด้วย
ปั้นตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ดินน้ำมันมา แล้วก็เลยกลายเป็น ชอบขี้เลื่อยก็เอาลองมาผสมดู แล้วคราวนี้ก็เลยคิดค้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เจอสิ่งที่อยู่ในครัวเรือนเราเนี่ยแหละ ลองตอนแรกลองมาบดละเอียด แล้วคราวนี้มันยังไม่ละเอียดพอก็ค้นกันจนเจอจนทำให้มันละเอียดที่สุดแล้วก็มาปั้นค่ะ เพราะถ่านมันจะคุณสมบัติของมันจะดีกว่าขี้เลื่อย เพราะว่ามันโดนเผาผลาญมาแล้ว วิธีกรรมมันก็จะทำให้ชิ้นงานเรา สวยขึ้นเนียนขึ้นค่ะ
นอกจากโอทอปนวัตกรรมแล้ว ภายในงานยังมีโอทอปสมายซึ่งเป็นผู้ประกอบการโอทอปรายใหม่จาก 76 จังหวัด ที่เพิ่งเริ่มต้นทำสินค้าเป็นครั้งแรกมาเปิดตัวสู่ตลาด หากใครสนใจสามารถเข้าร่วมชมงานได้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ที่ Impact เมืองทองธานี